สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 265 เรื่อง หนทางขจัดการเกิดตาย ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเรา ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับผิดและขออโหสิกรรมไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา สภาวะของภาษาและเสียง ก็คือต้องการทำความเข้าใจถึงความโลภโกรธหลง เพ้อเจ้อ ยึดติด และการแบ่งแยกที่อยู่ในอัตตารับรู้ ชีวิตมนุษย์ ปัญหาที่สำคัญที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดที่พวกเราต้องการจัดการ สำคัญที่สุดก็คือ พวกเราต้องหาเจอกลไกของประตูชีวิต นี่คือหนทางหนึ่งที่อนันตชาติมา พวกเราต้องการออกจากการเกิดตาย กำจัดการเกิดตาย พวกเราต้องเข้าใจ คนจะเข้าข้างในบ้าน ต้องหากุญแจที่เปิดประตู จะรดน้ำต้นไม้ ต้องรดที่รากต้นไม้ จะหาต้นน้ำของแม่น้ำ ต้องหาแหล่งต้นน้ำ การเกิดตายของพวกเราย่อมมีที่มาที่ไป ดังนั้น เหตุที่สร้างไว้ในอดีต ชาตินี้ต้องรับกรรมนั้น เรื่องที่พวกเราทำในชาตินี้ ก็คือผลกรรมสนองของชาติต่อไป แล้วทำไมพวกเรามีอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาติ เพราะความว่างของพวกเราไม่มีเกิดตาย สภาวะข้างในความว่าง ปนเปด้วยความโลภ โกรธ หลง คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติดมากมายไร้ขอบเขต ชีวิตของพวกเรา ตัวร่างกายที่เกิดดับทุกเวลา อีกไม่นานพวกเราก็ตายแล้ว ใส่ในโลงศพไปเผาไปฝัง กลายเป็นดิน แต่ว่าสภาวะข้างในความว่างยังคงอยู่ตลอดไป มันไม่เกิดไม่ดับ แต่สภาวะนี้ต้องเอากุญแจเปิดออก ให้มันไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ใจ ไม่ถูกรังแกหรือกดขี่ นี่คือทักษะอันยิ่งใหญ่ของชีวิต นี่คือโครงการที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ ไม่ใช่พูดให้น่าฟัง สิ่งที่ต้องการขจัดการเกิดตายของพวกเรา ทุกท่านลองไปรู้แจ้ง รู้แจ้งอะไร ฟังนะ รู้แจ้งสภาวะที่ไม่ตาย ที่อยู่ข้างในความว่าง เปลี่ยนแปลงเป็นผลกรรมสนองออกมา เหตุปัจจัยที่พวกเราเคยรับ ผลกรรมสนองที่พวกเราเคยรับ เคยร้องไห้ น้ำตาที่ไหลออกมา เหมือนดั่งแม่น้ำ น้ำเหลืองศพที่เคยไหลออกมา เหมือนน้ำในคูน้ำใหญ่ ไหลไม่หมด ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด พวกเราเคยเสียใจมาแล้วเท่าไร พวกเราเคยเข้าใจผิดตัวเอง เข้าใจผิดคนอื่นเท่าไหร่แล้ว พวกเราโกรธตัวเอง โกรธคนอื่นเท่าไหร่แล้ว พวกเราเกลียดชังตัวเอง เกลียดชังคนอื่นเท่าไหร่แล้ว พวกเรานอนในโลงศพเท่าไหร่แล้ว พวกเราดีใจ เศร้าใจ อยู่ด้วยกัน แยกจากกันเท่าไหร่แล้ว ต้องเกิดแก่เจ็บตายเท่าไหร่แล้ว ในใจฉันจำเรื่องราวต่างๆ ติดค้างอยู่ข้างใน เอาออกไม่ได้มีมากเท่าไหร่ ทั้งหมดอยู่ข้างในความว่าง อนันตชาติมา ล้วนแสวงหา ตามหาสิ่งที่นับถือ สิ่งที่ปลอบใจ สิ่งที่ให้พึ่งพิง แค่นั้น ไม่ว่าเธอกราบไหว้ศาสนาใดก็ตาม เธอจุดธูปอธิษฐาน ขอบุญวาสนา ขอความปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข นี่แค่ให้ใจมีที่พึ่งเท่านั้นเอง มันไม่สามารถขจัดอวิชชา และส่วนที่ยึดติดของพวกเรา ไม่สามารถช่วยขจัดสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของจิตใจ ในจิตใจเกิดบุญคุณความแค้น รักพยาบาท เกลียดชัง โกรธ เศร้าโศก กลัดกลุ้ม คือหลุมวัตถุ คือหลุมดำของฟ้าดิน พวกเราวิ่งเข้าไปในหลุมดำนี้เป็นจำนวนครั้งนับไม่ถ้วนแล้ว พวกเราเรียกไม่ตื่น ทั้งวันลุ่มหลงอยู่ในเสียงและรูปลักษณ์ หลงทางอยู่ในความมืด เที่ยวคลำหา ทุกข์มากจนบรรยายไม่หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่มีโรคโควิดมาหลายปี ได้รับผลกระทบ และถูกโจมตีจากสิ่งแวดล้อม ยังมีการเกิดแก่เจ็บตาย ที่ทำให้เกิดความโศกเศร้าระทมทุกข์ และเกิดความคับแค้นใจ ด้วยความเศร้ารันทดที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ยังมีอุปสรรคจากความกัดกลุ่ม อุปสรรคความกัดกลุ่มมีมากเท่าไหร่แล้ว นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แล้วพวกเราต้องค้นหารากเหง้าให้ถึงที่สุด เป็นเรื่องไม่ธรรมดา ต้องอาศัยการตื่นรู้อย่างยิ่ง ปลงได้อย่างมาก และปล่อยวางได้แล้ว พวกเราต้องหาเจอว่า ทำไมพระวิสุทธิอาจารย์มาถ่ายทอดธรรมให้พวกเรา การถ่ายทอดธรรมคืออะไร นั่นก็คือ เรียกพวกเราเปิดประตูจิตของพวกเรา เอากุญแจของพวกเรามาเปิด การเจิมหนึ่งจุดมี คือเปิดประตูมีไม่มี ความมีนี้พวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความมีไร้ขอบเขต พวกเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เพื่อความมีอะไร พอคิดได้ก็คือ ความรัก ความผูกพัน อำนาจและเงินทอง ทุกความคิดติดต่อกันไม่หยุด ล้วนคือสี่อย่างนี้ และแล้วบางคนบำเพ็ญปฏิบัติ บำเพ็ญธรรมวิถี ในธรรมวิถีมากีดขวางพวกเรา ใครพูด ใครพูด ก็ยังเป็นคนพูด นั่นคือสิ่งที่คนพูด ยังไม่ใช่จริงแน่นอน มันคือแบบอย่างที่ให้พวกเราศึกษาเท่านั้นเอง เขาไม่สามารถเรียกพวกเราหลุดพ้น สามโลกทศทิศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก แค่นำพาพวกเราเป็นคนดี แต่ไม่สามารถนำพาพวกเราพ้นการเกิดตายเรื่องใหญ่ได้ หนังสือทั้งปวง อภิญญาทั้งปวง การประทับญาณทั้งปวง ล้วนไม่สามารถพาพวกเราออกจากการเกิดตาย แล้วพวกเราเลื่อมใสในอภิญญาและประทับญาณ เรื่องประทับญาณ ดูดูแล้ว ดูแล้วดูอีก ก็ยังอยู่ในสิ่งรับรู้ เป็นแค่เมล็ดพันธุ์ความจำเท่านั้นเอง ที่สำคัญก็คือ เมล็ดพันธุ์ความจำนี้ เธอไม่พลิกกลับ ไม่ได้แก้ไขใหม่ ไร้จุดเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ พวกเราเสียใจ กลางคืน กลัดกลุ้ม นอนไม่หลับ ทำมาเพื่ออะไร ฉันทำงานเหนื่อยเหนื่อย ออกจากบ้านแต่เช้า จนกลางคืนจึงได้กลับบ้าน ความเหนื่อยยากลำบากของฉัน เหงื่อที่ไหลท่วมตัวนับไม่ถ้วน พวกเราไม่ไปตื่นรู้ว่า ทำไมฉันจึงเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันต้องเป็นเช่นนี้ ไม่ได้ไปรู้แจ้งให้ชัดเจนถึงจุดเริ่มต้น ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เธอต้องเข้าไปสิ่งที่เธอทำในอดีตชาติ ส่งผลมาถึงชาตินี้ สิ่งที่เธอได้รับ เธออยากรู้อนาคตชาติ เธอจะเป็นอย่างไร ก็ดูการกระทำชาตินี้ของเธอ ทำไมฉันต้องเกิด ต้องตาย เกิดอยู่ตลอด ตายไปเรื่อย ทั้งเหม็นและเน่าไม่รู้จักหยุด อยู่ที่ถูกผิด ใช่ไม่ใช่ ฉันถูกเธอผิด ฉันผิด เธอถูก เปรียบเทียบ แบ่งแยกอยู่ตลอด มีอัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เห็นสัญญาขันธ์ก็เห็นสี่อย่างนี้ทันที ต้นกำเนิดของสี่อย่างนี้อยู่ตรงไหน อยู่ที่จำเสียงและรูปลักษณ์มา อนันตชาติมา พวกเราไม่หยุดจำเสียงและรูปลักษณ์ เธอจำได้แค่เสียงและรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ท้องฟ้า รูปลักษณ์บนผืนดิน รูปลักษณ์มนุษย์ รูปลักษณ์ธรรมวิถี รูปลักษณะเรื่องราว ลักษณะชื่อ ลักษณะสิ่งของ ทั้งหมดคือเสียงและรูปลักษณ์ จำอยู่ที่ไหน จำอยู่ในอัตตารับรู้ ในอัตตารับรู้ จำเรื่องกุศล อกุศล จำเรื่องดีๆ ชั่วๆ มากมาย จำอวิชชา จำมืด อนันตชาติมา ชีวิตแต่ละช่วง ล้วนคลำหาอยู่ในความมืด เรื่องความรัก ความผูกพัน เงินทอง และอำนาจ เราอยากได้มาครอบครองเป็นของตัวเอง จะได้มาแบบมืดมืดลับลับล่อล่อ ซึ่งสี่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ให้มี มีได้ แต่เธอต้องได้มาอย่างเปิดเผย ไม่มีขอเกี่ยว เงินทอง มีพอกินพอใช้ ไม่ดิ้นรน เอาเป็นเอาตายจนเกินไป อำนาจให้ได้มาอย่างธรรมชาติ และรู้จักใช้อย่างถูกต้อง ใช้ด้วยความเมตตา ไม่ใช่ใช้อำนาจมาข่มขู่บังคับคน เรื่องความผูกพัน ญาติพี่น้อง ผันเป็นมหาเมตตา มหากรุณา รักและเคารพเขา คล้อยตามเขา เปลี่ยนแปลงเขา แต่ไม่ไปยึดติดว่า เธอเป็นอะไรของฉัน มันเป็นแค่วิถีแห่งปัจจัยเท่านั้น มันไม่ใช่แน่นอนเสมอไป จึงพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไม่มีญาติพี่น้อง สิ่งสำคัญอยู่ที่ต้องไม่มีขอเกี่ยว ปัญหาของขอเกี่ยวอยู่ที่ไหน อยู่ที่ความจำเริ่มต้น ข้างในความจำไม่มีหนึ่งรูปลักษณ์ ไม่มีหนึ่งธรรมวิถีที่เธอจะได้รับ ในฟ้าดินคือรูปลักษณ์ส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวม เธอไม่สามารถเอาได้สักอย่าง มันให้เธอใช้ ขอเรียนถาม ตั้งแต่อนันตชาติมาจนถึงชาตินี้ เธอเคยได้รับหนึ่งรูปลักษณ์ เธอเคยได้รับหนึ่งธรรมวิถีไหม นั่นคือการผูกมัด นั่นคือการพันธนาการ นั่นคือการเกี่ยวซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนเราจะขจัดอดีต ปัจจุบัน อนาคต อยู่ที่ตรงไหน จะขจัดใจอดีต ใจปัจจุบัน ใจอนาคต อยู่ตรงไหน ใจอดีตต้องไม่เกิดอีก ความตายในอนาคตไม่มีตายอีก อันหนึ่งไม่เกิด อันหนึ่งไม่ตาย กลับคืนสู่ไม่เกิดไม่ตาย ว่างแท้แยบยลมี ก็คือมีไม่มี มีไม่มีสามารถจัดการปัญหาการเกิดตายของเธอ พระวิสุทธิอาจารย์บอก หนึ่งจุดชี้นี้คือมีไม่มีอยู่ในความว่าง เธอคิดว่าอยู่ในความมี ข้างในความมี ร่างกายนี้เป็นเนื้อหนังกระดูก มันไม่มีความนึกคิด ส่วนความคิดอยู่ในความว่าง ไม่มีคนรู้ เพราะฉะนั้นทุกเวลาล้วนอยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่างเกิดประโยชน์ใช้ บอกเธอมาบำเพ็ญข้างใน อัตตารับรู้ก็คือต้นกำเนิดของประตูเกิดตาย ถ้าเธอไม่มีการรับรู้ ร่างกายเธอเคลื่อนไหวไม่ได้ การรับรู้ของเธอไม่มีแล้ว เธอก็เตรียมตัวไปห้องดับจิต มันเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว ต้องมีไม่มีจึงเกิดประโยชน์ใช้ เกิดการขับเคลื่อน ฟ้าดินจักรวาล มีไม่มี คือสภาวะดั้งเดิม มีไม่มี คือกุญแจไร้ร่อง เปิดประตูเกิดตายของพวกเรา เรียกพวกเรา จากอดีต ปัจจุบัน อนาคต ผันเป็น ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน ไม่มีอนาคต กลับคืนสู่ความจำดั้งเดิมของพวกเรา กลับสู่ความจำส่วนรวม นั่นเรียกว่าความจำดั้งเดิมของพวกเรา นั่นเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี จะถึงระดับนี้ได้ ต้องฝึกฝนลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เหมือนเรียนหนังสือ จากชั้นอนุบาล ค่อยๆเลื่อนชั้นถึงมหาวิทยาลัย ไม่ใช่แค่ฟังฟัง รู้แล้วเข้าใจแล้ว แต่เธอไม่ไปทำ ไม่ไปปฏิบัติจริง ไม่ได้ผ่านประสบการณ์จริงด้วยตนเอง ไม่เข้าใจถึงแก่นความว่าง แก่นความว่างนี้ คือแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต คือว่างแท้แยบยลมี จิตญาณตนคือภาวะดั้งเดิม มาจากหลักธรรมสากลแบ่งภาคออกมา คือธาตุดั้งเดิม นอกเหนือจากนั้นเกิดจากจิตใจ เป็นวิถีปลอบใจ วิถีกุศล ทำความดี ยังไม่ใช่จริงแท้แน่นอน จริงแท้แน่นอน ต้องเข้าถึงลักษณะแท้จริง พวกเราล้วนอยู่ในรูปลักษณ์เกิดดับ ไม่สามารถขจัดการเกิดตาย ทำแต่เรื่องไปเวียนว่าย ดังนั้นชีวิตคนเราจะรู้ถึงเรื่องการเกิดตายเรื่องใหญ่ ถือเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ทั้งชาตินี้พวกเราต้องไม่ยึดติดรูปลักษณ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าจึงบอกว่าที่โต๊ะพระของพวกเราเขียนว่ามีไม่มีว่างไม่ว่างหนึ่งลักษณ์รวม ว่างไม่ว่างมีไม่มีหนึ่งแก่นแท้ อมตะหลักธรรมสากล หรือหลักธรรมสากลไร้การเกิด แค่นี้ก็เชื่อมถึงทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมด พวกเราต้องท่อง ฉันไม่จับสิ่งรับรู้ไม่ถดถอย ต้องไม่ถดถอยด้วย มิเช่นนั้น ได้ยินเสียงหนึ่ง เธอก็เกิดใจเกิดความคิด เกิดอารมณ์ออกมาทันที พวกเราไม่ได้มัดอัตตารับรู้ไว้ให้ดี ไม่ได้มัดอัตตารับรู้ ดังนั้นมันไม่สามารถตามปัจจัย ไม่สามารถคล้อยตาม เขาไม่สามารถเข้าถึงอุปสรรคและราบรื่นเป็นหนึ่งเดียวกัน เขาเอาแต่ราบรื่น รับอุปสรรคไม่ได้ ถ้ามีอุปสรรค เขาก็จะมีแรงสะท้อนกลับมา จะให้อุปสรรคและราบรื่นเป็นหนึ่งเดียวกัน ต้องการมัดอัตตารับรู้ไว้ ต้องอาศัยมีไม่มีเท่านั้น มีไม่มีเท่านั้นสามารถขังอัตตารับรู้ไว้ พอมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะทั้งปวง จึงสามารถควบคุมเขาไว้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นธรรมะที่ข้าพเจ้าบรรยาย ทุกท่านต้องไปศึกษารู้แจ้ง ศึกษาให้รู้แจ้ง ที่ผ่านมาตอนที่ข้าพเจ้าฝึกฝนเรียนรู้ศึกษาธรรมะ มีนักธรรมอาวุโสท่านหนึ่ง เขาเอาแต่แสวงหาความร่ำรวย ชื่อเสียงผลประโยชน์ เขาเป็นอาวุโสหญิงโสด เขาเก็บสะสมของมีค่ามากมายไว้ในตู้ลิ้นชัก ตอนก่อนที่เขาจะตาย ข้าพเจ้าเห็นเขาเอาเงินทองของมีค่าทั้งหมด ทิ้งไว้ในซอยข้างบ้าน และพูดว่า ฉันบำเพ็ญผิดแล้ว ฉันบำเพ็ญผิดแล้ว ฉันบำเพ็ญรูปลักษณ์ปลอม บำเพ็ญฉันมีเงินเท่าไร กำไลทองนี้ราคาเท่าไร หยกชิ้นนี้ราคาเท่าไร ฉันบำเพ็ญสิ่งนี้ ฉันแสวงหาสิ่งเหล่านี้ สุดท้าย ว่างเปล่า ที่แท้ ฉันยุ่งกับความโลภ โกรธ หลง นี่คือเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าเห็นมาด้วยตัวเอง คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งของข้าพเจ้า เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องที่อยู่ข้างในความว่าง เขาไม่รู้ ไม่มีคนบอก ไม่มีคนสอน ล้วนพูดเรื่องความมี ดังนั้นเขาบำเพ็ญเรื่องที่อยู่ในความมี บำเพ็ญภายนอกสวยงามมาก ก็ต้องตายและเน่าเหม็น ข้าพเจ้าพูดจาไม่น่าฟัง ไม่น่าฟังจึงเป็นคำพูดที่จริงใจ ต้องการเตือนตัวเอง และเตือนพวกเราทุกท่าน คำกล่าวเตือนซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ร่วมการเติมพลังซึ่งกัน ร่วมการบำเพ็ญให้สำเร็จ บรรลุถึงภาวะดั้งเดิมของพวกเรา มิเช่นนั้นมีแต่ความว่างเปล่า รอลงศพเอาไปฝัง ไปเผา เธอจะไม่เอาไม่ได้ ใครก็ช่วยเธอไม่ได้ เธอทำเอง รับเอง อัตตารับรู้ของเธอ จับยึดเอง เธอยึดอะไรก็ไปตามสภาวะนั้น ดังนั้นวันนี้หากข้าพเจ้าพูดไม่น่าฟัง พูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า โอบอุ้มข้าพเจ้า สำนึกคุณทุกท่าน ได้ยินเสียงอะไร เห็นรูปลักษณ์อะไร ล้วนคือมีไม่มี ให้มันกลับคืนสู่มีไม่มี ผันสิ่งรับรู้มีไม่มี นั่นคือกุญแจทองของพวกเรา สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่าน